สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Bio Circular Green ค่ะ หรือที่เรียกว่า BCG BCG โมเดลเป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ ที่เร่งให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างทั่วถึงมีทั้งหมด 3 เศรษฐกิจ 1. เศรษฐกิจชีวภาพ คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า ควบคู่ไปกับการรักษาสมดุลทางสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น ทรัพยากรที่นำมาผลิตในระบบเศรษฐกิจชีวภาพ ต้องสามารถปลูกทดแทนหรือนำการกลับมาใช้ใหม่ได้ 2. เศรษฐกิจหมุนเวียนคือ ระบบเศรษฐกิจที่มีการวางแผนให้ทรัพยากรในระบบการผลิตทั้งหมด สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิม และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพื่อรับมือกับปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรในอนาคต 3. เศรษฐกิจสีเขียว คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาที่สมดุลทั้ง 3 ด้านคือ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เน้นการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล โมเดลดังกล่าวนี้จะเป็นการครอบคลุม 4 อุตสาหกรรมเป้าหมายที่เป็น S-curve ของประเทศไทยอันได้แก่ เกษตรและอาหาร พลังงานและเคมีชีวภาพ การแพทย์และสุขภาพ และการท่องเที่ยวค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา ผู้บริโภคต้องการอาหารที่เน้นความง่ายและความสะดวกรวดเร็ว ทำให้การผลิตอาหารพร้อมบริโภคเพิ่มจำนวนมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ในช่วงการระบาดของโควิด-19 ที่ผ่านมา มีการส่ง Delivery เพิ่มขึ้น ซึ่งอาหารเหล่านี้มักบรรจุในบรรจุภัณฑ์พลาสติกเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ขยะพลาสติกเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการผลิตและการขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์ทำให้ผู้ผลิตสินค้าหลายบริษัท มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้สู่ตลาดมากยิ่งขึ้น เช่น พลาสติกชีวภาพ ซึ่งอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด โดยใช้พลาสติกบรรจุภัณฑ์จำนวน 1.2 ล้านตัน หรือร้อยละ 58 ของการผลิตพลาสติกชีวภาพโลก นอกจากนี้ยังมีบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ ซึ่งผลิตจากวัตถุทางธรรมชาติ เช่น ชานอ้อย ใบตอง แต่ในวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ที่สามารถทำเองได้ง่าย ๆ นั่นคือบรรจุภัณฑ์ที่ใช้คอลลาเจนและเจลาตินค่ะ คอลลาเจนและเจลาตินเป็นแหล่งโปรตีนชนิดหนึ่งที่ได้รับความสนใจสำหรับพัฒนาบรรจุภัณฑ์บริโภคได้ เนื่องจากแหล่งของคอลลาเจนและเจลาตินพบได้ทั่วไป สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ และมีคุณสมบัติเชิงหน้าที่ในการทำเป็นวัสดุบรรจุภัณฑ์ นอกจากนี้ยังเริ่มมีงานวิจัยที่ศึกษาพัฒนาเจลาตินไปประยุกต์ใช้กับบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมทั้งสามารถผลิตเป็นซองเครื่องปรุง สามารถบริโภคได้พร้อมกับผลิตภัณฑ์อาหารอีกด้วยค่ะ พร้อมที่จะทำกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ งั้นเราไปทำกันเล
ไปเลย
ย
ต้องเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เจลาติน 15 กรัม กลีเซอรอล 3.75 กรัม น้ำกลั่น 500 มิลลิลิตร บีกเกอร์ hot plate stirrer magnetic stirring bar auto pipette petri dish โดยขั้นตอนการทำนะคะ จะเป็นดังต่อไปนี้ นำบีกเกอร์น้ำกลั่นตั้งบน hot plate stirrer เปิดระดับไฟปานกลาง วางทิ้งไว้จนน้ำกลั่นในบีกเกอร์เริ่มอุ่น ใส่ magnetic stirring bar ลงในบีกเกอร์ เปิดการสั่นที่ระดับปานกลาง เทกลีเซอรอลและเจลาตินลงในบีกเกอร์ จากนั้นรอจนสารที่เติมลงไปละลายจนหมด ยกบีกเกอร์ลงจาก hot plate stirrer ทิ้งไว้ให้เย็น นำ auto pipette มา pipette สารในบีกเกอร์ปริมาณ 10 มิลลิลิตร ลงใน petri dish วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 1 คืน จากนั้นนำเข้า hot air oven 2-4 ชั่วโมง ลอกฟิล์มออก แล้วนำไปขึ้นรูปเป็นบรรจุภัณฑ์ตามที่ต้องการค่ะ
พวกเราภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ขอขอบคุณค่ะ